ข้อความจากสภาแห่งแสงสว่างแอนโดรเมดานหรือแอนโดรเมดา โดยแดเนียล สแกรนตัน เรื่องการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ครั้งใหญ่ที่กำลังมาเพื่อมนุษยชาติ เราคือสภาแห่งแสงสว่างแอนโดรเมดานหรือแอนโดรเมดา และเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เชื่อมต่อกับมนุษยชาติ คุณกำลังมีสติในที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังเดินไปเดินมา แล้วก็ดิ้นรนและแทบจะไม่ผ่านเข้ามาในชีวิตเลย โปรดทราบว่าทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการตระหนักรู้ในที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน และยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นผู้บุกเบิก คุณเป็นผู้บุกเบิกและคุณเป็นคนที่กล้าหาญพอที่จะทำเช่นนั้น มีตำแหน่งและมิติที่น่าสบายมากมายในจักรวาลของเรานี้ มีสถานที่มากมายที่คุณสามารถไปได้และมีหลายชีวิตที่คุณสามารถอยู่ได้ แต่คุณก็ยังเลือกสถานที่ที่ของคุณ และคุณก็กำลังทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ไม่มีความทุกข์เพราะว่าความทุกข์ เพราะมีการขยายตัวเกิดขึ้นเสมอ เมื่อใดก็ตามที่มีคนประสบกับบางสิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องคุกเข่าลง ตอนนี้ผู้คนบางคนสงสัยเกี่ยวกับความมีสติในการตัดสินใจที่คุณนั้นจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในเวลานี้ และเราก็อยู่ที่นี่เพื่อบอกคุณว่ามันเป็นเวลาที่คุณจะต้องขยายแล้วก็ตื่นขึ้น หรือตื่นรู้และก็พัฒนา และปรับเลื่อนมิติไปแบบไม่มีที่ใดในจักรวาล และไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่จะมีความรู้สึกพิเศษเฉพาะสำหรับจิตวิญญาณ การจุติมาเกิดเป็นมนุษย์ และก็การมีประสบการณ์เหล่านั้น ให้คุณนั้นจงมีความสุขกับการตัดสินใจของคุณ แล้วก็ให้คุณนั้นภูมิใจในตัวเอง เพราะบัดนี้ก็ถึงเวลาที่คุณนั้นจะต้องเก็บเกี่ยวผลจากการทำงานของคุณทั้งหมดแล้ว ตอนนี้คุณได้สัมผัสกับส่วนที่สนุกสนานแล้ว และมันก็จะเริ่มสนุกทันที ที่คุณนั้นเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ที่ชีวิตของคุณนั้นจะสนุกสนานในจุดที่คุณนั้นอยู่ตอนนี้ จุดที่คุณอยู่ตอนนี้นั้นไม่ได้แย่เท่าที่คุณนั้นจะทำได้ แต่คุณต้องใช้ความพยายามเล็กน้อย ให้คุณมุ่งความสนใจไปที่เส้นสีน้ำเงิน และคุณต้องสวมแว่นตาสีกุหลาบ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณนั้นจะได้สัมผัสกับนรกบนโลกหรือว่าสวรรค์บนโลก เพราะว่าคุณคือผู้รับผิดชอบมุมมองของตัวเอง คุณคือผู้รับผิดชอบมุมมองของตนเองและคุณคือผู้ที่จะสั่นสะเทือนและก็สอดคล้องกับประสบการณ์ที่สวยงามเหล่านั้น ที่คุณทุกคนนั้นมีให้คุณในตอนนี้ และทันทีที่คุณนั้นปรับให้เข้ากับสิ่งเหล่านั้นคุณก็จะมีโอกาสได้มีและคุณก็จะได้ก้าวกระโดดสิ่งเหล่านั้น และก็เดินไปข้างหน้า ในการวิวัฒนาการของจิตสำนึกที่สูงขึ้น และวิวัฒนาการของจิตสำนึกนั้นมันเกิดขึ้นด้วยตัวของมันเอง แต่คุณจำเป็นต้องสัมผัสมัน และคุณก็จะได้สัมผัสกับสถานที่ที่คุณอยู่ในขณะนี้ ที่ซึ่งการขยายตัวนั้นมากมายพร้อมให้คุณนั้นใช้งาน คุณจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับประสบการณ์การก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งใหญ่ หากว่าคุณนั้นเข้ารับตำแหน่งสบายๆ ในโครงการอันยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาลของเรา ให้คุณนั้นมองหาโอกาสเหล่านั้นที่จะไหลไปสู่สภาวะของจิตสำนึกที่สูงกว่า แล้วก็ละทิ้งทุกสิ่งที่รั้งคุณไว้ในขณะนี้ จากการซื่อสัตย์ ต่อตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือว่า Higher Self ของคุณ นั่นก็คือตัวตนทั้งหมดของคุณ คุณสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อยในเวลานี้ แต่มันก็จะขึ้นอยู่กับคุณ และมันก็จะขึ้นอยู่กับคุณเสมอ ว่าดาวเคราะห์โลกเวอร์ชันใดของคุณ หรือว่าตัวคุณเองและก็ของผู้อื่นที่คุณนั้นได้สัมผัส แล้วก็ดึงพลังของคุณกลับคืนมา และเป็นเวอร์ชั่นที่เสริมพลังของตัวเองที่คุณนั้นต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าจากช่วงเวลานี้ เราคือสภาแห่งแสงสว่างแห่งแอนโดรเมดานหรือแอนโดรเมดาและเรายินดีรับใช้พวกคุณทุกคน โดย Boos Day